เคยได้ยินคำว่าความแค้นต่อให้ผ่านไปกี่ปีก็ไม่สายที่จะล้างแค้นไหมครับรายการแค่ยกเล่ากับแอดมินเพจ FN Diary วันนี้เนี่ยเราจะมากันกับ2เรื่อง2รถกันเลยทีเดียวเป็นเรื่องของคำสาปที่ได้เกิดขึ้นกับทหารเอกคนหนึ่งที่ไปแย่งบัลลังก์ของกษัตริย์มานะฮะแล้วก็ได้แต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ปกครองแทนกับเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของราชินีที่ถึงแม้ว่าเธอจะตายไปแล้วเนี่ยแต่ด้วยความรักครับมันก็เลยทําให้เธอเนี่ยได้กลับมานั่งอย่างบัลลังก์พร้อมกับมงกุฎอีกรอบ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมันมีตอนจบแบบที่พีคมากเอาเป็นว่าอย่าเสียเวลากันเลยครับเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของราชินีลูกงามแต่ว่าอาพับครับอินเนสเตกาสโตรเธอก็เป็นหญิงที่เกิดมาในตระกูลของชนชั้นสูงนะครับแต่ถาวามีปัญหานิดหน่อยครับก็คือเธอเนี่ยไม่ได้รับเกียรติเหมือนกับชาวบ้านก็คือเป็นลูกเมียน้อยว่างั้นเถอะ แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นนะครับเธอก็แบบงานดีมากคือเมื่อเธออายุ15นะครับเธอก็ได้ถูกส่งตัวเข้าไปเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของเจ้าหญิงองค์หนึ่งที่กําลังจะแต่งงานกับมงกุฎราชกุมารของสเปนละมีนามว่าเจ้าชายเปโตรครับแต่ว่าปัญหาก็คือเจ้าหญิงองค์นี้นะครับดันไม่ใช่สเปคของเจ้าชายไงพอเอามาเสิร์ฟถึงวงังเจ้าชายก็แบบอุ๊ยนี่มันของเกรดไม่ดีนี่แต่ว่าตาของเจ้าชายนะครับก็ได้ไปปิ๊งกับนางสนองพระโอษฐ์ที่มีชื่อว่าอินเนสเนี่ยแหละ พอเห็นเป็นแบบนี้นะครับเจ้าชายก็ไปหาองค์พ่อเลยพอ่พอพอ่อพ่อหนูอยากได้แบบเนี้ยองค์เตียก็แบบเฮ้ยเราจะไปเอาหญิงคนนี้มาเป็นเมียได้ยงไงเราจะต้องแต่งงานกับเจ้าหญิงสิถึงจะถูกแต่ก็ตามสไตล์วัยรุ่นครับยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเมื่อองค์เตียไม่ตามใจเนี่ยองลูกก็แบบไปหลัดล้ากันซะเองเลยก็นั่นแหละฮะลุยไปถึงห้องของแม่นางอินเนสเลยซึ่งนางก็เล่นด้วย ไปมาๆเนี่ยก็เปิดกันให้ชาววังรู้กันไปเลยว่าเรานะครบกันนะและเจ้าชายนะครับก็เปิดแบบนอกหน้านอกตาเลยนะคือไปดูแลทั้งครอบครัวของฝ่ายหญิงครับที่เป็นขุนนางแรงกิ้งต่ำๆเนี่ยแบบเปจนออกนอกหน้าเจ้าหญิงที่เป็นเมียหลวงเลยส่วนทางครอบครัวของเจ้าหญิงที่เป็นเมียหลวงนะครับก็คือโดนเจ้าชายเทไปเรียบร้อยซึ่งเจ้าชายกับอีเนสนะครับก็มีลูกด้วยกันด้วยถึงอีก3หนอเลยทีเดียวแต่กับภรรยาที่แท้ทรวงเขานะครับเจ้าชายก็กลับมีลูกด้วยกับเขาแค่คนเดียวเอง ซึ่งมันก็จะเป็นเพียงเพราะความจำใจละมั้งครับเพราะว่ากษัตริย์นะครับก็จะต้องมีทายาทที่เอาไว้สืบบัลลังก์ใช่ไหมแต่ว่ามีลูกกับเมียหลวงได้ไม่นานครับเจ้าหญิงที่เป็นเมียหลวงนี่ก็ได้จากไป1สัปดาห์หลังจากคลอดทีนี้เนี่ยตำแหน่งก็เลยว่างไงเจ้าชายก็แบบเห็นโอกาสดีแล้วไปบอกพ่อพ่อเมียเก่าหนูตายแล้วขอแม่นางอินเนสขึ้นมาเป็นเจ้าหญิงแทนได้ไหมสเสด็จพ่อก็แบบทรงหัวร้อนเลยทีเดียวครับจะบ้าแล้วเองจะเอาลูกขุนนางแรงกิ้งต่ำ,ตำ,ตำมาทําเป็นราชินีแบบนี้รัชวงศ์เสื่อม พอจะไม่อนุญาตเอางี้แล้วกันพอจะจัดแจงหาหญิงสด,สดสดใหม่ๆอ้อๆให้เจ้าเลยดีไหมเจ้าชายก็แบบไม่เอาไม่เอา,เอาหนูรักคนนี้เมื่ององแงแล้วก็ไม่ยอมกันแบบนี้นะครับองเตียก็เลยจัดการส่งแม่อินเนสที่เป็นชูรักฮะให้ไปบวชเป็นชีอยู่มาในสำนักชีซะเลยเป็นชีแล้วเนี่ยเจ้าชายจะได้ไม่ต้องแตะต้องพร้อมกับส่งลูกๆอีกสาหนอครับให้แม่นางชีเนี่ยเอาไปเลี้ยงด้วย หลังจากนั้นก็กลับมาที่วังครับจัดแจงตระเตรียมเจ้าหญิงมาให้เจ้าชายเลือกใหม่เลยกะว่าแบบเดี๋ยวได้ของใหม่แล้วก็ลืมของเก่าไปเองนั่นแหละปรากฏว่าเจ้าชายครับยังไม่ลืมแม่นางคนนี้ครับก็ตามไปโอ๊ะโอูโอ้โอกันทั้งที่นางเนี่ยเป็นแม่ชียอยู่ในสำนักเลยก็เล่นเอาซะแบบอเตียยนี่ต้องกุมขมับเก็กซิมกันเลยทีเดียวพร้อมกับคิดขึ้นมาว่าถ้าส่งนางไปเป็นชีแบบนี้เลยยังตามไปเล่นนางชีอยู่แล้วก็งั้นเราก็ลบนางออกจากสารระบบซะเลย าลบแล้วเนี่ยเจ้าชายก็คงจะตัดใจจากนางได้ว่าแล้วนะครับพระราชาก็ส่งกองทัพไปจับแม่ชีอินเนสครับบันหัวกลางคอนแวนชี้ต่อหน้าลูกๆสมคนเลยเมื่อทราบข่าวนะครับเจ้าชายก็ถึงกับใจสลายเลยทีเดียวโกรธป้าป้าอย่างมากครับกะว่าถ้าพ่อทํากับหนูแบบนี้เนี่ยหนูจะแย่งบัลลังป้าป้ามาเองก็ไปรวบรวมให้พลจากทุกสารทิศเลยครับกะว่าจะไปตบพ่อตัวเองนั่นแหละแต่ก็เหมือนกับว่าฟ้าสวรรค์นะครับไม่อยากให้เจ้าชายทาบาปไปทําปิตุขาตอะไรแบบนี้ ก็เลยส่งยงมาทู่ฮะมาเอาชีวิตขององค์พ่อไปซะก่อนไอกองกําลังที่ตระเตรียมไว้นะครับก็แบบเอาแล้วเราจะตั้งกองกําลังมาเพื่ออะไรก็แยกย้ายกันกลับไปครับเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าชายก็เลยได้ขึ้นมาเป็นราชาองค์ต่อมาเลยแต่เดี๋ยวเรื่องเรามันยังไม่จบแค่นี้เจ้าชายนะครับพอได้เป็นราชาแล้วเนี่ยพระองค์ก็ไปไล่โบกเก็บไอคนที่ฆ่าแฟนสุดที่รักของพระองค์เนี่ยทิรล,ลายเลยโดยการควักหัวใจของคนพวกนั้นออกมาครับโดยท่านบอกว่าคนผู้นี้เนี่ยมันไม่สมควรจะมีหัวใจ เพราะว่ามันได้เอาหัวใจของข่าไปเสียแล้วก็แม่โรแมนติกกันดับจิตๆิตนะแต่มันก็ยังจิตไม่ถึงที่สุดนะครับคือเมื่อเจ้าชายได้สะสางธุระอะไรเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ได้ส่งให้คนของท่านนะไปขุดลุ่มศพแม่นางอินเนสเนียขึ้นมาพร้อมกับเอาหัวของเธอที่ได้ถูกบั่นนะครับมาเย็บต่อกันใหม่จะแจ้งแต่งองค์ทรงเครื่องโบหน้าเอาเพชรนินจินดามาประดับตามร่างกายของเธอเรียบร้อยเลย เมื่อมองลงเสร็จแล้วนะครับก็ยกตัวเธอครับมาไว้ที่บันลังพร้อมกับประกาศว่านี่คือราชินีองคใหม่ของพวกเจ้าจงมาจูบมือนางเสียฮะได้ยินไม่ผิดเจ้าชายซึ่งตอนนี้ได้เป็นราชานะครับก็บังคับให้ขุนนางทั้งหลายทั้งแหล่ที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเดินเข้ามาจูบซากศพที่เป็นมัมมี่แห้งๆอยู่บนบันลังนั่นครับนอกจากนั้นนะครับท่านก็ยังแนะนําลูกๆ3ามคนเนี่ยกลับมายังวังอีกด้วยไม่พอฮะ ในเวลาเดียวกันเนี่ยเจ้าชายก็ยังได้ไปขอป๊อบในเวลานั้นให้มายินยอมยอมรับการแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยให้เป็นการแต่งงานที่ถูกต้องตามกฎของศาสนาครับซึ่งโชคดีที่ว่าป๊อบของศาสนาจักรเนี่ยแกไม่เล่นด้วยเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไไดค้นอะไรจะแต่งงานกับผีก็นั่นแหละครับชาวเมืองสเปนในช่วงนั้นก็เลยได้มีซากมัมมี่ที่ได้เป็นราชินีปกครองพวกเขาอยู่นานเลยทีเดียวจนกระทั่งทำไมไม่รู้นะครับเจ้าชายเนี่ยก็ตัดสินใจเอาศพนางครับกลับไปไว้ที่หลุมดังเดิม ซึ่งข้างๆหลุมนั้นนะครับท่านก็ได้เตรียมโลงศพอีโลงนึงเอาไว้ด้วยโดยบอกไว้ว่าเมื่อพวกเราฟื้นขึ้นมาในวันพิพากษาเนี่ยเราก็จะยังอยู่ด้วยกันแม่ก็เป็นการโรแมนติกกันจนกระทั่งตนตายเลยทีเดียวนี่ก็เป็นเรื่องของการแก้แค้นเพราะความรักนะครับทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่ากับกษัตริย์คนหนึ่งที่ได้โดนทหารเอกของตัวเองเนี่ยแย่งบัลลังก์ไปเสร็จแล้วก็เอาเขาไปฆ่าซึ่งเรื่องนี้นะครับได้เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษในปีประมาณ16-40นะ ในช่วงนั้นนะครับก็มีการปกครองโดยกษัตริย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าชาลส์ครับและกษัตริย์คนนี้เนี่ยก็จะมีทหารเอกอยู่คนหนึ่งซึ่งจะไปช่วยเขารบในความวุ่นวายสงครามอะไรช่วงนั้นนะครับชื่อว่าโอลิเวอร์คอมเวลแล้วบักโอลิเวอร์ผู้นี้นะครับก็ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ฮิตติดอยู่เป็นขวัญใจหมู่ประชาชนเลยนะด้วยความที่ว่าเขานะครับเป็นคนที่เคร่งศาสนาแล้วก็มีมาที่ดีเป็นคนดีมีผู้คนอยากติดตาม ว่ากันว่าเขานะครับเคยเอาตัวเองไปเปรียบเ,เทียบกับศาสดาคนหนึ่งในศาสนาด้วยนั่นก็คือศาสดาโมเสสครับที่ได้แยกน้ําเป็น2ฟาฝกนั่นแหละคือเขาจะให้คนเรียกว่าโมเสสผู้บริสุทธิ์นะครับและในเวลาต่อมาเนี่ยเมื่อบ้านเมืองอังกฤษเกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับคือมันซับซ้อนมากเป็นความวุ่นวายภายในนะแต่เอาเป็นว่าบักโอลิเวอร์ผู้นี้นะครับเขาก็ได้ตัดสินใจจับกษัตริย์ครับมาทําการสําเร็จโทษพระองค์ซะโดยการบั่นศีรษะ ว่ากันว่าในตอนที่จับองค์กษัตริย์มาบัาน่นศีสะนนะครับกษัตริย์เนี่ยต้องใส่เสื้อถึง2ตัวเลยเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านเห็นว่าพระองค์เนี่ยกำลังกลัวตัวสั่นอยู่หลังจากที่โอลิเวอร์ได้เด็ดหัวกษัตริย์ออกนะครับเขาก็ไปทําการกําจัดเสี้ยนหนามออกครับก็คือไล่ครอบครัวขององค์ราชาเนี่ยไปให้ไกลเกาะอ,อังกฤษก็คือละเฮเลลอนอยู่ที่ฝรั่งเศสนั่นแหละครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ700ปีนะครับที่บัลลังอังกฤษเนี่ยขาดผู้ปกครองที่เป็นกษัตริย์หลังจากที่ราชาจากไปนะครับโอลิเวอร์เนี่ยก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงอังกฤษให้เป็นเหมือนดินแดน,ดนยูโทเปียในวงเล็บตามความคิดเขานะที่ทุกๆอย่างนะครับจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้วยการนําศาสนาเนี่ยมาชี้นําในยุคนั้นนะครับว่ากันว่าไอ้พวกสิ่งบันเทิงทั้งปวงในถูกตัดทิ้งหมดเลยปิดทั้งซ่องสถานเริงลมแล้วก็ไม่ใช่แค่พวกดักๆเท่านั้นนะ แม้กระทั่งพวกโรงละครสถานที่ทําการแสดงอะไรแบบนี้นะครับก็โดนปิดกันรน,นาวเลยเนื่องจากเขามองว่ามันเป็นสถานที่ที่ชักนําให้คนเนี่ยหันเหไปจากพระเจ้าครับพอประชากรถามว่าเอา้าท่านปิดทุกอย่างแบบนี้แล้วเราจะมีชีวิตแบบมีความสุขได้ไงละ่ะโอลิวเวอร์ก็ชี้ไปนู่นนั่นไงโบสเห็นไหมไปเข้าซะสิอธิษฐานต่อพระเจ้าเจ้าจะได้มีชีวิตที่สุขสันต์อ๋อและถ้ายากสุขสันต์ไปมากกว่านี้นะก็หยิบโทรศรัพท์ขึ้นมาซื้อสติกเกอร์ลายเอฟเอ็นเดลี่ด้วยอ๋อลืมไปยุคนั้นเขายังไม่มีโทรศรัพท์ นอกจากเรื่องบันเทิงทั้งหมดที่ได้ปิดตัวไปนะครับบักโอลิเวอร์ก็ยังได้ทําการแบนวันคริสต์มาสด้วยก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะแบนทาไมนะครับคงกลัวว่าคนจะออกมาสังสรรค์กันละมัง้งระหว่างเริ่มการปรับปรุงวิถีชีวิตของชาวเมืองขึ้นมานะครับโอลิเวอร์เนี่ยก็ได้ตั้งตัวขึ้นมาเป็นผู้อารักขาครับก็คืออารักขาแผ่นดินที่ยังไม่มีกษัตริย์นั่นแหละแต่ทว่าก็ได้ทําการบงการที่แบบไม่ต่างอะไรกับกษัตริย์เลยก็คือชี้นิ้วสังวส่งนู่นชี้นิ้วสั่งนี่ไปไปมาๆนะครบกยรยก,กใยใ้เีีขาาาาอว่่ตฝท อันน,นี้มันก็ดูข,ดขัดขัดกันอยู่กับการที่เขาจะบอกว่าตัวเองเป็นคนทอมตัวนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าไม่เรียกว่ากษัตริย์แล้วจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าช่วงในการปกครองเขาเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่นานเท่านั้นครับเพียงแค่5ปีเท่านั้นเองแล้วก็ดูเหมือนว่าโอลิเวอร์เนี่ยจะต้องเจอคาสาดตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะว่ากันว่าตอนที่เขาตายนะครับเขาได้ตายด้วยโรคมาลาเรียฮะที่มาลามเรียแต่มันก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น พราะหลังจากนั้นนะครับศพของเขาเนี่ยก็จะต้องถูกนําไปดองใช่ไหมคือในยุคนั้นเนี่ยพอมีกษัตริย์หรือใครที่เป็นคนโด่งดังะายตายนะครับเขาจะนาไปดองก่อนเสร็จแล้วก็เอามาแห่โชวกันให้ชาวบ้านได้เห็นนะฮะก็จะเป็นการแห่อยู่หลายวันเลยก่อนที่จะนําไปฝังแต่ทว่าด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับร่างกายของเขาเนี่ยมันก็เน่าเร็วกว่าคนปกติครับ ไอพนักงานที่ทําการดองศพเนี่ยมันยังไม่ทันดองเลยกลิ่นก็แบบคละคุ้งไปทั่วห้องเลยเขาก็เลยต้องจัดการครับหล่อหน้ากากคนตายขึ้นมาก่อนที่จะเอาล่างโอลิเวอร์เนี่ยไปเก็บเข้ากรุเพราะมันเหม็นมากแล้วก็ใช้รูปปั้นเนี่ยเป็นตัวแทนในการทําพิธีศพแทนครับและเมื่อหลังจากพิธีจบไปนะครับคนที่จะขึ้นมาครองตําแหน่งผู้อารักขาต่อนะก็จะต้องเป็นลูกชายของเขาใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าลูกชายคนนี้เนี่ยกับไม่มีความเก่งกาจแล้วก็กล้าหาญเหมือนโอลิเวอร์ผู้พ่อครับ บวกกับในเวลานั้นนะครับประชาชีก็คงจะเอียนกับชีวิตที่แบบเออะอะไรก็พระเจ้าเออะอะไรก็พระเจ้าเขาก็เลยเริ่มหวนคิดถึงวันวานที่มีสีสันโลกีบ้างครับก็มีไอเดียเนี่ยที่จะไปเชิญครอบครัวของกษัตริย์ที่ถูกขับไล่ไปอยู่ฝรั่งเศสนู่นะฮะให้กลับมาเป็นกษัตริย์ต่อก็เลยได้ไปเชิญพระเจ้าชาลส์ผู้ลูกมาครับคือลูกของคนที่โดนตัดหัวไปที่ชื่อว่าชาลส์แหละเขาชื่อเหมือนกันเมื่อมาถึงแล้วนะครับองค์ชาลส์นัมเบอร์ทูเนี่ยก็ไม่รีรอครับ แจงล้างแค้นแทนเสด็จพ่อทันทีคือไล่เก็บกวาดเอาคนที่มีส่วนร่วมในการฆ่าพ่อเขาเนี่ยมาบันทอนให้ HP มันหมดไปเลยแต่นั้นยังไม่พอความแค้นมันยังไม่หายครับเพราะโอลิเวอร์ตัวหัวจกเนี่ยมันยังไม่โดนจัดมาทาลงโทษแต่แบบมันจะลงโทษได้ไงฮีลงไปในหลุมแล้วก็อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยขุดผีมันขึ้นมานะั่นแหละไม่ต้องให้มันได้แบบตายอย่างเป็นสุขครับคือในวันครบรอบการตายของเสด็จพ่อนะครับองค์ชาลสจูเนียเนี่ยก็ได้ไปสั่งให้เอาศพของโอลิเวอร์ขึ้นมาครับ พร้อมกับผู้ร่วมขบวนการอีกประมาณ 2- 3าคนนะครับที่ก็ได้ชิงตายไปก่อนหน้านั้นเหมือนกันมาห้อยแขวนกับโซ่กองแกงตามตะแลงแกงบนเมืองครับคือต้องการประจานให้ชาวเมืองเห็นว่าชะตากรรมของไอ้พวกทรยศแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงซึ่งร่างของพวกเขานะครับก็ถูกห้อยอยู่บนนั้นเนี่ยเป็นเวลาหลายวันมากก่อนที่จะถูกนำเอาไปโยนยังหลุมแบบไม่ใยดีแต่เดี๋ยวสำหรับโอลิเวอร์เนะเรื่องมันยังไม่จบครับองค์ชาสจูเนียร์เนี่ยก็ได้สั่งให้คนของเขาเนี่ยไปทำการแยกหัวของโอลิเวอร์มาครับ หลังจากนั้นก็เอามาเสียประจานเป็นหัวมัมมี่แห้งให้พ้อยตองแต่งอยู่หน้าโบสถ์เป็นเวลาถึง24ปีเลยครับหรือว่าตลอดการครองราชขององค์ชาวส์นะครับก็คือแค้นมากทําพ่อตรูซึ่งหลังจากที่องค์ชาวส์จูเน์ได้จากไปแล้วเนี่ยหัวของโอลิเวอร์นะครับก็ได้ถูกปลดลงมาแต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ หัวของชายทรยศผู้นี้นะครับได้ถูกนําไปซื้อขายเลหลังกันย่งเป็นสินค้าของแปลกเลยก็คือนําไปตะลอนโชว์ตามที่ต่างๆครับเป็นเวลากว่า300ปีจนกระทั่งสุดท้ายนะครับมันก็ได้มาหยุดพักลงที่เมืองเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษแล้วหัวของเขาเนี่ยก็ได้พักอย่างสงบสถกทีส่วนที่ที่เคยเป็นที่ฝังศพของเขาในตอนแรกนะครับองค์ชาลส์จูเนียร์ก็ได้จัดแจงแปลงให้มันเป็นที่ฝังศพของลูกองค์ชาวแทนเลยแม แค่ไปแย่งบัลลังก์กษัตริย์องค์เดียวมานี่ต้องกลายเป็นศพเร่ร่อนยาวกว่า300ปีเลยแต่นีงครับเรื่องไหนเด็ดกว่ากันระหว่างการแก้แค้นจากความแค้นหรือการแก้แค้นจากความรักเอาเป็นว่าถ้าใครชอบประวัติศาสตร์ที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้หรือว่าอยากให้แอดเล่าอะไรอีกนะครับก็สามารถเม้นมาบอกได้ที่ด้านล่างแชทใน a c e b o o k หรือว่า Twitter แล้วเอฟแอน a ดอรก็ตามนะครับแฟนอาร์ตก็ส่งในทางนั้นเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย